สวัสดีค่ะทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะ จบไปแล้วเนาะสตรีกล้าท้าสงครามรักนะคะสำหรับ episode นี้หวานจะมาพูดถึงดารานักแสดงท่านหนึ่งค่ะ ชื่อว่าคุณเกาเกอนะคะ ก็สำหรับเรื่องนี้เขารับบทเป็นพี่ต้าเกอของพวกเราค่ะถังเซาอี้นั่นเองนะคะ ในเวอร์ชันละครนั้นนะคะ มีการตัดสินให้ถังเซาอี้นั้นนั่งตายกันเลยทีเดียวค่ะ <laughs> โอ้ยตายตายแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่เศร้ามากๆเลยนะคะ แต่ก็รู้อยู่แล้วว่าในนิยายต้นฉบับเนี่ยถังเซาอี้นั้นสูญหายไปนะคะ ในช่วงที่ไปรบที่ทะเลทรายค่ะเพื่อนๆคือบุกเข้าไปในดินแดนของเป่ยโม่เรียบร้อยแล้วตามนโยบายของพระราชวังนะคะ ก็คือซางอี้จือเนี่ยคือต้องการที่จะเข้าไปบุกเป่ยโม่ด้วย เพราะว่าถ้าเพื่อนๆดูตอนสุดท้ายเพื่อนๆจะเห็นถึงปณิธานของฮ่องเต้เฒ่านะคะที่อยากจะเอานำทัพเนี่ยเข้าไปบุกในเป่ยโม่บ้าง เพราะว่าปกติแล้วเป่ยโม่นั้นจะบุกมาที่ทางใต้ตลอดเวลานั่นเองนะคะ ทีนี้ในนิยายต้นฉบับเนี่ยทางด้านของถังเซาอี้นั้นไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งค่ะ เพราะว่านะคะการที่จะต้องไปบุกการทำให้เกิดสงครามอะไรแบบนี้จะต้องทำให้ประชาชนเดือดร้อนแล้วก็ทหารหาญเนี่ยก็จะต้องเสียชีวิตนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะด้วยความที่เป็นขุนนางคนหนึ่งเนาะก็คือเป็นแม่ทัพใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นถังเซาอี้ก็ต้องนำทัพโดยที่มีคำสัญญาจากทางราชสำนักว่าจะส่งกองทัพเสริมมาให้นะคะ ทีนี้นอกจากนี้แล้วเนี่ยกองทัพของนางเอกของพวกเราเนี่ยของอาม่าที่ประจำอยู่ที่จิงหยางนะคะ ตอนแรกนั้นก็จะเดินทางไปเสริมอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ถูกรั้งเอาไว้โดยท่านอาจารย์ฉุยนะคะ ให้อยู่ที่จิงหยาง เพราะว่าจะมีทัพอีกทัพหนึ่งของทางเป่ยโม่นั้นมาค่ะเพื่อนๆ ดังนั้นแล้วก็เลยทำให้นะคะ ทัพของถังเซาอี้ที่เป็นแนวหน้าบุกไปแล้วเนี่ยก็รอทัพเสริมจากทางราชสำนักแล้วก็มาไม่ทันค่ะ เรียกได้ว่าตั้งใจมาไม่ทันก็คือเรื่องราวมันจะสลับกันนิดๆหน่อยๆนะคะ ในเรื่องของรายละเอียดระหว่างนวนิยายต้นฉบับกับในละครแต่ว่ารวมๆแล้วก็คือคล้ายๆกันนั่นแหละค่ะ ทีนี้ก็เข้าใจได้นะคะว่าการลงทุนเพื่อที่จะสร้างฉากให้เป็นสงครามภายในทะเลทรายเนี่ยมันก็สิ้นเปลืองเนาะก็เอาแบบในละครละกันเอาง่ายๆนะคะทำให้พี่ถังเซาอี้ของเราทั้งโดนฟันทั้งโดนเกาทันแล้วก็ไปนั่งตายเก๋ๆพิงต้นไม้อยู่ <laughs> จนนางเอกนั้นมาถึงแล้วก็มาเห็นน่ะนะคะโอเคก็เข้าใจได้ไม่เป็นไรค่ะแต่พอให้พี่ถังเซาอี้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยมันทำให้นางเอกของพวกเราคว้างนะในช่วงสุดท้ายของเรื่องที่แบบต้องออกเดินทางท่องยุทธภพนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วนางเอกของพวกเรานั้นมีเป้าหมายค่ะ แล้วก็มีความหวังว่าจะไปพบกับพี่ถังเซาอี้นะคะ ที่ทุ่งหญ้าสีเขียวที่หนึ่งนะคะ เพราะว่าได้รับคำใบ้มาจากนะคะแม่ทัพคนหนึ่งในกองทัพนั่นเองนะคะว่าถังเซาอี้นั้นน่ะมีชีวิตอยู่นะคะเพื่อนๆ ซึ่งณจุดนั้นน่ะมันเป็นความหวังให้นางเอกในการที่จะแบบออกเดินทางท่องเที่ยวอย่างมีความสุขค่ะ มันจะไม่เหมือนกับในเวอร์ชันละครที่แบบว่าพอตัด ให้ถังเซาอี้นั้นเสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตาทุกคนแล้วนะคะ แล้วนางเอกของพวกเรายังมีแก่ใจที่จะไปท่องเที่ยวในยุทธภพ โดยที่นางเอกนั้นไม่มีเป้าหมายเลยว่านางเอกจะไปที่ไหนนะคะ เพราะว่ามันก็จะต่างกันตรงนี้นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ก็ถือได้ว่านางเอกของพวกเราคุณจางเทียนอ้ายก็ควบม้าเก๋ๆเท่ๆนะคะ ตอนปิดฉากนะคะ เรามาดูนะคะ มารู้จักคุณเกาเกอกันดีกว่านะคะ คุณเกาเกอนั้นอายุ 31 ปีนะคะ ก็จริงๆเข้ามาในสายของวงการแสดงนะคะ วงการบันเทิงจีนเนี่ยตั้งแต่ปี 2019 ซึ่งก็ไม่นานมานี้นะคะ ซึ่งเข้ามาในสายภาพยนตร์ค่ะ ก็ตั้งแต่ปี 2019 นะคะ มาจนถึงปี 2021 นะคะ ก็คือประมาณ 4 เรื่องภาพยนตร์นะคะ ก็เป็นนักแสดงสมทบทั้งนั้นเลยค่ะ หลังจากนั้นก็เปลี่ยนสายนะคะ เข้ามาในสายละครค่ะ สายซีรีส์ในปี 2022 นะคะ เพื่อนๆก็ไปหาดูกันได้ค่ะ ปี 2022 ในเรื่อง Operation Special Warfare นะคะ แล้วก็ 2022 อีกก็ Nobody Knows แล้วก็มี 2023 The Heart นะคะ แล้วก็ 2023 The Through Season 2 นะคะ แล้วก็มาปี 2024 ก็คือ Fighting for Love นะคะ สตรีกล้าท้าสงครามรักเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ทุกเรื่องนะคะก็ยังคงเก็บเกี่ยวประสบการณ์อยู่นะคะ ก็คือยังเป็นนักแสดงสนับสนุนอยู่ ก็แต่ว่าในเรื่องของ Fighting for Love นี่ก็ขึ้นว่าเขาเป็น main role นะคะ คือเป็นนักแสดงหลักด้วยค่ะ แล้วก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นถ่ายทำไว้เสร็จแล้วก็คือจี้จ้านฉางชงนะคะ ซึ่งเรื่องนี้จะเป็นแนวรีพับลิกันของจีนค่ะ ก็เป็นนักแสดงสมทบอีกนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะ on air นะคะสำหรับเรื่องนี้ก็คงจะมีผลงานต่อไปเรื่อยๆค่ะสำหรับคุณเกาเกอนะคะ ก็ถือได้ว่าถึงแม้ว่าจะอายุ 31 แต่ก็ถือว่าเป็นน้องใหม่ในวงการบันเทิงเนาะเข้ามาในสายละครเมื่อปี 2022 เองนะคะ ไม่นานมานี้ค่ะ การที่คุณเกาเกอมารับบทนะคะ เป็นถังเซาอี้เนี่ยคลองใจหลาย ๆ ท่านเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่บทของพระเอกอะไรแบบนี้ แต่ก็เป็นบทแบบเรียกได้ว่าเป็นผู้พิทักษ์ที่ซื่อสัตย์มาก ๆ แล้วก็เป็นพี่ใหญ่มีความตรงไปตรงมานะคะ แสดงให้เห็นถึงตัวตนของเขาว่าเป็นผู้ชายที่อบอุ่นนะคะ บทบาทนะคะของละครของไอฉีอี้เรื่องสตรีกล้าท้าสงครามรักนะคะ กระตุ้นให้เกิดการอภิปรายกันเป็นอย่างมากเลยนะคะ ในหมู่ชาวเน็ตค่ะ ซึ่งละครเรื่องนี้นะคะ ก็ดัดแปลงบทละครนะคะ มาจากนวนิยายชื่อเดียวกันของผู้แต่งก็คือคุณเซียนเฉิงค่ะ โดยที่จะเน้นไปที่ตัวนางเอกนะคะ ก็คืออาม่ายนั่นเองก็รับบทโดยคุณจางเทียนอ้ายค่ะ แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวในตำนานของการเปลี่ยนแปลงนะคะ จากแบบจอมพลหญิงคือจาก ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะซึ่งเป็นบุตรีของผู้ที่เก่งในเรื่องของตำราพิชัยสงครามสุดๆเลยนะคะแล้วก็คือละทิ้งเครื่องสำอางละทิ้งกระโปรงทุกอย่างเลยเดินมาสู่เส้นทางของการเป็นนายพลค่ะหลังจากนั้นนะคะก็ได้มาพบกับทางด้านของแม่ทัพนะคะซึ่งถังเส้าอี้ตำแหน่งสุดท้ายนะคะก็คือนายพลเช่นเดียวกันค่ะรับบทโดยคุณเกาเกินนี่แหละนะคะก็ถือได้ว่าชนะใจผู้ชมไปด้วยภาพลักษณ์ที่ตรงไปตรงมาแล้วก็ให้ความอบอุ่นหัวใจเป็นอย่างมากเลยนะคะซึ่งลักษณะนิสัยของตัวละครตัวนี้นะคะถ้าไม่ได้อยู่ในงานเนี่ยเขาจะเป็นคนอารมณ์ขันมากๆแล้วก็มีความตรงไปตรงมาแล้วก็มีความถ้าไม่ได้อยู่ ในทหารน่ะเขาจะเป็นคนที่แบบ สบายๆอ่ะไม่เป็นทางการอะไรเลยนะคะเขานั้นนะคะเคยช่วยเหลืออาม่ายค่ะหลายครั้งเลยแต่ก็ไม่เหมือนกับว่าไม่ได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของอาม่ายในฐานะที่เป็นผู้หญิงเลยนะคะแล้วเขาก็เลยแบบมีเรื่องตลกตลกหลายอย่างนะคะอย่างตอนที่เอากระโถนฉี่ให้นางเอกของพวกเราเนี่ยก็เอาแบบที่ต้องใช้ของผู้ชายฉี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งตัวละครตัวนี้นะคะก็คือเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะแบบทำให้ผู้ชมนั้นแล้วก็ผู้อ่านนิยายนั้นหัวเราะค่ะแล้วก็สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะมันก็เหมือนกับว่าสะท้อนถึงความรู้สึกอันลึกซึ้งแล้วก็ความผูกพันของเขาที่มีต่ออาม่ายของพวกเรานะคะถังเส้าอี้เป็นตัวละครที่แบบว่าติดตามอาม่ายไปทุกย่างก้าวนะคะในนิยายต้นฉบับเนี่ยเขาเป็นเหมือนกับเป็นผู้พิทักษ์ของอาม่ายเลยค่ะศึกไหนก็ตามนะคะอาม่ายไปไหนเขาไปด้วยปกติไม่ค่อยแยกกันนะคะแล้วก็เรื่องของเรื่องก็คือปกป้องแคว้นแล้วก็ปกป้องอาม่ายนะคะจนแบบว่าถ้าอย่างในซีรีส์ก็คือจนตายไปเลยนะคะกลายเป็นผู้ที่มีความสำคัญมากๆเป็นหุ้นส่วนสำคัญในการเติบโตขึ้นมาของการเป็นจอมพลอาม่ายนี่แหละค่ะและในที่สุดนะคะเขานั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้อาม่ายนั้นประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่นะคะก็อย่างในพล็อตละครเนาะที่พวกเราเห็นเนี่ยอย่างถังเซาอี้ได้ตกใจมากๆเมื่อรู้ว่าอาม่ายนั้นตกอยู่ในอันตรายนะคะหลังจากที่เขารู้เรื่องราวความจริงเหล่านี้แล้วเขาก็เลือกที่จะยืนเคียงข้างอาม่ายโดยที่ไม่ลังเลเลยค่ะแล้วก็แสดงการสนับสนุนแล้วก็ปกป้องอาม่ายของพวกเรานะคะด้วย action จริงๆไม่ได้เฉพาะปากค่ะไปจริงๆนะคะฉากนี้ก็ทำให้แบบแอดหวานเองแล้วก็หวานเชื่อว่าผู้ชมท่านอื่นๆก็คงจะหลั่งน้ำตาไปกับเขาด้วยนะคะพี่ถังนี่ช่างเป็นผู้ชายที่อบอุ่นใจมากๆเลยนะคะแล้วก็แหมประกอบกับความหล่อนะคะความหล่อแบบดูแล้วสบายตาสบายใจนะคะนี่ก็คือคุณเกาเก๋อนั่นเองในบทของถังเซาอี้ค่ะทำให้ตัวละครนะคะถังเซาอี้ออกมาโดดเด่นแล้วก็มีความสดใสของเขาแล้วก็มีภาพลักษณ์ของถังเซาอี้ในฐานะของผู้พิทักษ์ที่ซื่อสัตย์นะคะออกมาได้ดีมากๆแล้วก็เป็นผู้ชายที่มีความอบอุ่นน่ะมันออกมาจากการตีบทละครของเขาแตกนะคะหวานว่า ตัวละครตัวนี้มีเสน่ห์มากๆเลยผ่านการแสดงของคุณเกาเกอเนี่ยแหละค่ะจุดจบนะคะของถังเส้าอี้ในละครเนี่ยก็คือโหดกว่าในนิยายต้นฉบับนะคะคือเห็นกันจะๆเลยว่าร่างของถังเส้าอี้นั้นอยู่ตรงนั้นแล้วก็นั่งตายอยู่นะคะซึ่งโอ้โหนะจุดนี้ก็ทำร้ายจิตใจเหมือนกันนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะก็เรื่องนี้นะคะบอกเลยเวอร์ชันละครนั้นจบสำหรับผู้ชายแล้วจบโหดร้ายกว่าในนิยายต้นฉบับทุกคนเลยนะคะก็มีอาม่ายของพวกเราซึ่งก็จะจบเหมือนในนิยายต้นฉบับเพียงแต่ว่าไม่มีเป้าหมายของการออกไปท่องเที่ยวเท่านั้นเองค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะมีท่านใดนะคะโดนคุณเกาเกอตกไปแล้วบ้างนะคะคือในเรื่องหนึ่งเราไม่จำเป็นต้องโดนตกคนเดียวใช่ไหม <laughs> เราชอบได้หลายๆคนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากตัวละครถังเซาอี้เอาไว้ในดวงใจนะคะความประทับใจของพวกเราจากเรื่องสตรีกล้าท้าสงครามรักไว้ด้วยนะคะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ